แค่มีเธอเดินไป ข้างๆกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งผูกพัน แค่มีเธอเท่านั้นเสื้อ I'm Noob
ให้เสื้อ I'm Noob เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เดินทางไปพร้อมกับคุณ ของแท้ต้องที่ร้าน Vibeon เท่านั้น เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob 99 คืนในป่า กับอัปเดต ตกปลา เรามาตกปลาในป่า 99 คืน มีการตกปลา มีไปตกปลานะครับ ได้เวลาจับปลาแล้ว และแน่นอนการตกปลานั้นคลาสใหม่ Fisherman 2 ดาวเองเหรอ โอ้ อันนี้ 5 ดาว อย่างนั้นเรามาเริ่มจากการตกปลาก่อนดีกว่า เริ่มต้นการตกปลานะครับ เราจะ level up การตกปลาได้เร็วขึ้นในเลเวล1เลเวล2การเหวี่ยงไปตกปลาเป็นการเหวี่ยงแบบทันที แล้วก็เหวี่ยงไกลขึ้น อ๋อ ปลดล็อกด้วยการตกปลาครับอันนี้ แต่เป็นคลาส2ดาวเองนะ เลเวล3นะครับ ปลากินเหยื่อเร็วขึ้น คือไม่เน้นสู้เลยใช่ไหม จะไม่สู้อะไรเลย คืออยู่แบบตกปลาอย่างเดียวในป่า ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น ตกปลาล้วนๆเอามาดูหน่อย ตกปลาในป่า 99 วัน 99 วันวันนี้เรามาพร้อมกับเบ็ดตกปลา เก่าๆอันหนึ่ง อัปเกรดได้ไหมเนี่ย น่าจะอัปเกรดได้ โอเคครับ ก่อนอื่นนั้นเราฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่ง ฟาร์มฟืน ฟาร์มไฟ ฟาร์มขากระต่าย โอ้โห ตัดช้ามาก ขากระต่ายหน่อย นี่ไงบ่อปลา บ่อน้ำ โอ้ มีเหล่าปลาอยู่ในนี้ มีปลาอะไรบ้างล่ะ ลงไปจับเลยได้ไหม ไม่ได้ มีแต่เงา โอเค เดี๋ยวค่อยตกแป๊บหนึ่ง ขากระต่ายไม่ drop เลย แสดงว่าตกได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยบ่อน้ำ น้องหมามานี่ ขอหนังหน่อยหนัง โอ้ เสียงคนเหยียบต้นไม้ข้างนอกฮะ โอ้แบนเดด เสียงเจ้ากวางอยู่ข้างนอก น้องหมามานี่ลูก โอ้ยอย่ากัดแรงสิ เอ้าปลาแมคเคเรล what อันคือหยิบไม่ได้อะขากระต่ายไป เอากระเป๋า กระเป๋าก่อน หิวครับ หิวกินก่อนครับ กินก่อนครับ กินก่อน ขวาน ขวาน thank you ไม่ต้องหาแล้ว โอเคเลย thank you มาก เอาละครับ ได้เวลาของการตกปลา นี่คือเบ็ดตกปลาที่เขาให้เรามา เลเวล1อ๋อ level up เราตกปลาใกล้ๆบ้านตรงนี้ หย่อนลงไปอะฮะ หย่อนทันที ปลาจะกินเบ็ดเร็วขึ้น น้องกระต่ายมาช่วยดู ช่วยลุ้น ยังไม่กินอีก กินแล้ว กินแล้ว โอ้โอ้โอ้อ๋อ สีเขียว สีเขียว ไม่ยาก ไม่ยาก ฮะ เหล็กเหรอ ตกได้ของนี่ด้วยเหรอ ตกปลาเพิ่มเลเวลถ้าอย่างนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยฮะตกปลาอย่างเดียวอันนี้ mackerel ครับ mackerel คือเอามาทำข้าวได้ใช่ไหมวางไว้ก่อนแล้วกัน มันน่าจะมีของหายากอยู่ในนี้ อาจจะเป็นปืน กระสุนชุดเกราะโดยที่ไม่ต้อง craft ปลาอีกแล้วจริงๆเราต้องขยายให้มาถึงตรงนี้จะได้ยืนตกปลาได้เรื่อยๆโหเลเวลขึ้นช้ามาก นี่ขนาด up level จนเลเวลขึ้นเร็วแล้วนะ3ตัวเอามากินก่อนไหม นี่ไงใส่กระเป๋าได้ เมื่อกี้ใส่ไม่ได้ ปลาย่างปลาย่าง ปลาย่างเกลืออร่อยแน่นอนเพิ่มความหิว ก็เยอะอยู่นะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ผมว่าเราตัดไม้ก่อนดีกว่าครับ โอเคขยายไปนิดนึง มาบ่อนี้บ้างดีกว่า บ่อตรงนี้ กว่าจะ level up กินช้าจัง ไม่เคยเร็วอีกแล้ว โอ้กินเร็วมาก อีกแล้วแสดงว่าตรงที่เงาปลาเยอะๆคือกินเร็ว เนี่ยตรงเงาปลาเยอะๆโอเคโอเคโอ้อันนี้ อันนี้ตกยากตกยาก นิดนึงโอ้ย โอ้อะไรเนี่ย แซลมอนแซลมอน อันนี้เหมือนกันอันนี้เหมือนกันอันนี้เหมือนกัน แซลมอนอีกแล้ว อ๋อถ้าปลาเยอะๆแบบเมื่อกี้คือจะตกเร็วแสดงว่าแต่ละบ่อมี cooldown ในการแบบเรียกปลามาเยอะๆเอาปลามาไว้ในบ้านก่อน เลเวล1ไป แล้วก็เลเวล2ขาดไม้ โอเคไม้กับเหล็ก ทำหม้อหุงข้าวก่อน นกฮูกนกฮูกเสียงนกฮูกเสียงนกฮูกอยู่ใกล้ๆ โต๊ะอันนี้หายไปไหน โต๊ะนกฮูกครั้งก่อนอยู่ใกล้บ้านเลยนะฮะ แสดงว่าสุ่ม spawn ใช่ไหม แล้วแต่รอบ ครับมาเลเวล2เรียบร้อยต่อไปหม้อหุงข้าว ขอเหล็กกับไม้เยอะๆทำหม้อหุงข้าวปลาแซลมอนนะฮะ มีแต่ปลา ทำไมมีแต่ปลา ตกปลาก็ได้ปลาแต่ว่าตอนแรกได้เหล็กนะหมดแล้วครับแสดงว่าตอนตกเร็วๆนี้คือเป็นปลาอย่างเดียวเลยหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เอ๊ได้แต้มได้แต้ม โอ้เจ้ากวาง สวัสดีเจ้ากวาง ตัวนี้ไปไหนล่ะ4 นัด โอเคเรียบร้อย แสดงว่าถ้าเกิดปลาแบบน้ำวนอย่างนี้คือมีแต่ปลา ถ้าตกนานๆคืออาจจะได้อย่างอื่น ถ้าเป็นน้ำวนแบบเมื่อกี้คือเป็นปลานี่ไงจริงด้วย เนี่ยถ้าตกนานๆอย่างนี้คืออาจจะมีอย่างอื่นหรืออาจจะมีปลา อุ้ย โอ้โห ใครมันจะไปกด <laughs> หม้อหุงข้าวได้แล้วมา หม้อหุงข้าว ลองใช้ปลาทำอาหารดูสิ ถ้าเป็นปลาแมคเคอเรล3ตัว ใส่เข้าไป จะเหมือนแบบปกติไหมได้กี่ความหิว4ความหิวเหมือนกันถ้าอย่างนั้นไม่ต้องกลัวหิวเลยฮะตกปลาตรงนี้ครับ ตกมาเลยนี่ตรงนี้ นี่คือเลเวล2อ๋ออัปเกรดต้องกดก่อนเหรอต้องอัปเกรดที่ไหนอะ เดี๋ยวแป๊บนึง นกมาแล้วครับอัปเกรดยังไงเนี่ย แล้วโต๊ะอยู่ไหนก็ไม่รู้ โต๊ะนก โต๊ะนกอยู่ไหนโต๊ะนก อยู่นิ่งๆอย่าให้เขาเห็นเรา <laughs> แต่เขาอยู่นิ่งเขาจะทำขนตกไหม ไม่ตกอ่ะ โอเคตกใจแล้วก็ มาทางนี้มาทางนี้ หายไปเลย อุ้ยน้องหมา มาแล้ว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  ขนนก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 เช้าแล้วเช้าแล้วไปแล้วฮะ ขนนกไม่ได้สักขนเลยครับ หรือว่าตกแถวนี้ ไม่ตกเลยครับ <laughs> ไหนอะขนนก มีแต่นก หรือไม่ drop แล้วเหรอ แล้วอัปเกรดยังไงเนี่ยไปตกปลาไบโอขาดไม้โอเคครับทำเครื่องไบโอดีกว่า เครื่องไบโอ โอเคมา วางใส่ด้านนี้ลงมาด้านนี้ เอ๊ะใช้ปลาได้ไหม ใช้ปลาได้ไหม ได้ <laughs> โอ้โห ขึ้นมานิดนึงอ๋อตรงนี้เหรอโอ้มีขายนี่ ก็ว่าอยู่นี่ไงที่อัปเกรดใช้อะไรอ่ะ ต้องถือ อ๋ออัปเกรดได้เลย อ้าวเป็นอันที่ดีขึ้น เป็นกู๊ดล็อต นี่ดีขึ้นโอเคครับต้องรอเลเวล3ขยายวงสักช่องหนึ่งก็พอแล้ว แล้วก็ตกปลาไปเรื่อยๆอ๋อโอเค ได้แล้วถึงไหมถึง ตกปลาตรงนี้ได้เลย ต้องโยนไปตรงนู้น เบ็ดตกปลาดีขึ้นมันดียังไง เกรดน่าจะกว้างขึ้นมั้ง ปลาโยนไปนู่น ไม่ถึงไม่เป็นไร เรามีอันนี้เยอะมีเหล็ก ทำสายล่อฟ้าก่อนแป๊บหนึ่งสายล่อฟ้าสายล่อฟ้า lightning rod โอเค เนี่ยถ้าเกิดน้ำหมดแล้วนะฮะน้ำวนตรงนี้หมดแล้ว ก็จะกลายเป็นของตกยากเลเวลก็ขึ้นช้า เราต้องมาตกตรงนู้น ตรงที่น้ำมีฟองเยอะๆมีอากาศเยอะๆอาหารเพียบ เชื้อเพลิงเพียบปลานี่แหละอย่างเดียวเลย แป๊บหนึ่งอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว <laughs> ใจเย็นใจเย็น เรื่องตกปลาเรื่องสำคัญ เรียบร้อยเตรียมตัวไปอัปเกรดกระสุนเหลือกี่นัด เหลือ9นัด15นัดโอเค ไหนจะมาก็มาเลยเร็วมีวุฒิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงเป็นคนเดียวเหรอ ยิงเป็นคนเดียวเหรอ อะไร วันที่8นะครับ อัปเกรดไปตกปลาต่อ เรื่องของเราวันนี้มีแค่เรื่องตกปลา นักตกปลาที่ดีนั้นต้องมีเบ็ดตกปลาที่มีคุณภาพ เบ็ดตกปลาที่มีคุณภาพนั้นก็ต้องมาจากการตกปลา อัปเกรดต่อเลย เรียบร้อย อ๋อ นี่คือปลาทั้งหมด มีปลาไหล มีฉลามด้วยเหรอ มีแมงกะพรุน โอ้ เบ็ดตกปลาที่ดีขึ้น อัปเกรดเลยได้ไหม Strong Rod ไม่ได้เหรอ คือต้องเลเวลสูงก่อน ใช้ Robux ได้ไหม <laughs> เราต้องไปหาบ่อน้ำแบบนี้ เพื่อตกปลา เก็บเลเวล เอาล่ะ เรามาเก็บเลเวลดีกว่าฮะ เฮ้ย เลเวลไม่ขึ้นแล้วอ่ะ แสดงว่าสูงสุดแล้วฮะ ใช่ไหม โอ้ นี่ไง นี่ไง ได้แล้ว swordfish หมดแล้ว ไม่มีเลยปลาหายาก น่าจะต้องไปไกลๆมั้ง ดูครับ <laughs> บ่อน้ำเล็กนิดเดียวแต่ปลาอย่างเยอะ เดินมาเลยครับ ตัวไหนมีอาวุธมานี่ มีอาวุธมานี่ มีอาวุธมานี่ เหยียบหน่อยสิ เหยียบ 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 อีกอันหนึ่ง อันหนึ่ง นั่นแหละ ยืนตกอยู่นานแล้วนะฮะ มีอยู่ 3-4 ตัวแค่นี้ หมดแล้ว เนี่ย swordfish สูงสุดก็ได้แค่ swordfish ให้ความหิวแค่1 นักตกปลาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาลองใหม่กับอีกอาชีพหนึ่งนะฮะ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ